ข้าวหว่านใหม่เนาะเพื่อนเจอน้ำเต็มๆเลยตอนนี้ หว่านใหม่เจอน้ำเต็มๆเลยไม่งอกแน่ๆเลยเพื่อนยังไงก็ไม่งอก ตอนนี้ บรรยากาศตอนเช้านะเพื่อน FC ตอนนี้น้ำเต็มทุ่งนาเลยครับเพื่อน หลังจากฝนตกหนักทั้งคืนเนาะเมื่อคืนนี้ เมื่อวานไม่มีน้ำเลยเพื่อนๆตรงนี้ แต่ตอนนี้น้ำเต็มทุ่งนาแล้วเพื่อนๆตอนนี้ น้ำเต็มเลย เรามาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เมื่อวานแห้งมากตอนที่เราได้ลงคลิปให้เพื่อนๆชมไปเมื่อวาน ดำนายังไม่ทันแห้งก่อนเลยหว่านหนึ่งแปลง พอผ่านมาหนึ่งคืนเพื่อนๆน้ำเต็มเลยที่หว่านไว้อาจจะไม่ขึ้นแล้วอาจจะต้องลำทั้งหมดเนาะ ที่หว่านไปแล้วก็อาจจะต้องทิ้งไปเนาะเม็ดข้าวที่หว่านไปแล้วอาจจะไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่า น้ำ เต็มเลยเพื่อนๆที่หว่านไว้น้ำเต็มเลย เมื่อวานไม่มีน้ำเลยเพื่อน น้ำขึ้น มาเร็วมากเลยน้ำ ฝนทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้หนักมาก ขณะเมื่อวานแห้งจน ดินแห้งมากเมื่อวานวันนี้เต็มแล้วน้ำ เราต้องมาเปิดน้ำทิ้งนั่นเพื่อนตอนนี้น้ำเยอะมากเลย เมื่อวานยังเป็นดินแห้งๆทั้งหมดเลยแถวนี้เนาะ อันนี้ดิน มองเกือบไม่เห็นเห็นนิดๆหน่อยๆนั่นเพื่อนตรงนี้ที่หว่านใหม่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานดินแห้งวันนี้ดิน มีน้ำขังแล้วตรงนี้เพื่อนแห่งนี้ ต้องได้มาเปิดน้ำออกนั่นเพื่อน นี่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนิดหนึ่งเนาะ อาจจะเดินยากนิดหนึ่งแฉะนั่นเพื่อน เป็นคันนาตรงนี้ เรามาเปิดน้ำออกนั่นเพื่อน เปิดน้ำออกก่อน เปิดน้ำทิ้งไปอีกแปลงหนึ่งเนาะที่งอกแล้วตรงนี้ แปลงนี้ก็หว่านตอนฝนตกเนาะเพื่อนเหมือนกันดินเปียกก็หญ้าจะขึ้นมาเต็มเลยเพื่อน หญ้าจะขึ้นมาก่อนข้าวเลยตัวนี้มีแต่ดอกหญ้าเต็มไปหมดเลยเพื่อน ถ้าหว่านตอนดินเปียกก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนมีหญ้าขึ้นเต็มแบบนี้มาพร้อมกับข้าวเลยเพื่อน การหว่านข้าวก็จะต้องหว่านตอนดินแห้งๆเนาะจะไม่มีหญ้าเพื่อนข้าวจะขึ้นมาก่อนและหญ้าจะขึ้นมายากนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ถ้าหว่านตอนดินเปียกก็ข้าวก็งอกเหมือนกันแต่ว่า หญ้าก็จะขึ้นมา มากกว่าเนาะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็มาเปิดน้ำออกนั่นเพื่อน ชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงนั่นเพื่อนก็เลยจำเป็นต้องหว่านทั้งเปียกแบบนี้ ถ้าไม่หว่านก็ต้องดำอย่างเดียวดำไม่ทันแล้วเพื่อนเดือนกรกฎาแล้วตอนนี้หว่านยัง อะไรวะ ต้นกล้าก็ยังไม่ได้หว่านเนาะ ถ้าจะหว่านถ้าจะดำก็คงไม่ทันนั่นเพื่อน เปิดน้ำทิ้งก่อน เปิดน้ำทิ้งก่อนตรงนี้เพื่อน นี่ ก็มีที่ไม่งอกเหมือนกันเนาะแปลงนี้ เป็นรอยตรงนี้ไม่งอกเพื่อนตรง มีที่ไม่งอกเหมือนกันเนาะมีน้ำเต็มไปหมดเลย น้ำเยอะมากเพื่อนๆวันนี้ น้ำเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน น้ำเยอะมาก วันนี้ฟ้าก็ยังครึ้มๆอยู่เนาะตอนเช้า ประมาณ7 โมงกว่าเกือบ8 โมงแล้วเพื่อนแดดยังไม่ออกเลย ฟ้าครึ้มมาก วันนี้ หลังจากฝนตกทั้งคืนเนาะ เต็มเลยน้ำในทุ่งนาตรงนี้เต็มหมดเลย ถ้าหว่านข้าวได้ยาวแล้วก็ดีนะเพื่อนแต่แปลงตรงนี้ยัง ภาพอาจจะสั่นนิดหนึ่งเนาะ แต่แปลงตรงนี้อาจจะ ไม่งอกแล้วเพื่อน เห็นฝนไม่ตกก็เลยมาหว่านเนาะ หว่านเสร็จก็ตกทั้งคืนจริงๆ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยเพื่อน เราจะได้มีกำลังใจทำ คลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกต่อไปน้องเพื่อน บรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศบ้านนอกของเราแบบนี้ ตอนเช้าๆอากาศสดชื่นจังเพื่อน